สนับสนุนโดยสายการบินนกแอร์ นกแอร์ ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
เป็นยังไงบ้างคะร้านที่คุณตุลกับคุณอัพพาไปทาน
ครับ ก็มีเอ่อลอดช่องสิงคโปร์นะผมเคยไปทานหลายครั้งแล้วนะครับส่วนร้านอื่นเนี่ยรู้สึกจะเป็นประสบการณ์ใหม่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ยังไม่ค่อยเคยเห็นเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาไปเยาวราชเนี่ยก็จะไปทานรังนก
ค่ะ กับเกาลัด
บ้างนะฮะไปซื้อเกาลัดนะฮะเอ่อเอากลับไปทานที่บ้านแต่ว่าสงสัยอันนี้อาจจะเป็นเป็นคนละรุ่นกัน
ค่ะ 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 <chuckles> เพราะว่าถ้าถ้ารุ่นเล็กอะนะคะไม่ว่ารุ่นไหนเนี่ยคือลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยเคยไปทานแต่ว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะมีไปทานหลายร้านเลยซึ่งบางทีกลางวันเขาจะไม่เปิด
ครับ ครับ อืม อ๋อครับ
แล้วก็จะมีร้านขนมปังหรือว่าจะมีมีบาร์หอยแครงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยจริงๆก็มีเอ่อร้านนอกเหนือจากไปทานแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนก็นิยมซื้อของฝากนะครับอย่างนี้ก็ถือว่ามีร้านที่ขายของฝากนะ
ค่ะใช่ ค่ะ รู้สึกชื่อร้านนะคะกี่จินเฮียงเห็นบอกว่ามีสองสาขาด้วยเป็นพี่น้องกันค่ะ
ครับ ครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยจะเห็นว่ามีการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะฮะคือแน่นอนยังขายเอ่อหมูแผ่นหมูหยองอะไรพวกนี้ซึ่งถือว่าเป็นเอ่อของฝากขึ้นชื่อที่เยาวราชแต่ว่าจะเห็นว่าก็มีการออกแบบนะครับชื่ออาจจะยังเป็นจีนอยู่ซึ่งก็เข้าบรรยากาศอยู่แล้วนะว่าเป็น
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะก็เป็นคอนเซปต์ของเขาไป
ใช่ครับของแบบดั้งเดิมของแท้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีความสะดวกแล้วก็แน่นอนก็อาจจะรักษาคุณภาพรสชาติของของฝากของอาหาร
ค่ะ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ของฝากของคนไทยคือต่างชาติก็สามารถซื้อกลับไปได้ด้วยว่าหมูหยองนี่คือต่างประเทศก็คือไม่ค่อยได้มีขายกันอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีบาร์หอยแครงที่ซอยเท็กซัส
อืมอันนี้อันนี้ไม่เคย
อืม
ผมก็ไม่เคยแต่ปกติก็ไม่ไม่ไม่เคยทานนะครับเอ่อหอยแครงก็ไม่เคยทานแต่ว่า
ไม่รู้ไม่รู้เคยไปหรือเปล่าคะ ค่ะ ค่ะ
ปกติเอ่อถ้าเอ่อสมัยก่อนเราคงเห็นมีเฉพาะเอ่อบาร์หอยนางรมนะฮะ Oyster Bar แต่ว่าอันนี้อันนี้เยาวราชนี่อาจจะเอ่อมาใหม่นะครับ
ค่ะ Oyster Bar ตอนนี้เรามี ค่ะเป็นหอยแครงบาร์เป็นธุรกิจชนิดใหม่
อืมใช่ รู้สึกจะอยู่ในซอยเท็กซัสนะถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้ได้แวะไปคงได้ได้ลองไปชิมดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ส่วนใหญ่คนไปเห็นจะชอบถ่ายรูปกันว่าอุ๊ยโชว์ว่าตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วมีน้ำจ้องน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ด้วยคือดูแล้วน่าทานมากค่ะ
ครับ อืม คือผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเสน่ห์นะครับของเยาวราชในช่วงกลางคืนซึ่งบางทีเราไม่ค่อยเคยเห็นส่วนใหญ่เนี่ยผมถ้าเอ่อเวลามีงานเทศกาลส่วนใหญ่เราจะไปกลางวันนะครับแวะไปศาลเจ้าไปวัดเล่งเน่ยยี่นะครับไปไหว้พระ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ไหว้พระ ค่ะ หรือบางทีไปแก้ชงค่ะ
นะครับอ่าใช่แล้วก็มีตามเอ่อเทศกาลนะครับสมมุติเทศกาลกินเจอย่างเงี้ยนะครับบางทีเขาก็มีการจัดกิจกรรมก็ไปไปเดินแวะเอ่อพบปะกับเจ้าของร้านนะครับประชาชนที่เดินไปเดินมานะครับหรือว่าเวลามีงานเทศกาลไปไหว้อย่างเงี้ยอย่างศาลเจ้าเหลงบวยเอียะก็เป็นที่รู้จักนะฮะเก่าแก่ดั้งเดิมแต่ทีนี้กลางคืนเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับมาเยอะมากแล้วก็โดยปกติก็อากาศจะจะเย็นสบายหน่อยนะครับแล้วก็รถก็อาจจะไม่ติดไม่ร้อนเหมือนช่วงกลางวันที่อันนี้ก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อเยาวราชในช่วงกลางคืน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ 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 แล้วรู้สึกว่าชาวต่างประเทศเองเนี่ยจะชอบอยู่แล้วว่าบ้านเขาเนี่ยไชน่าทาวน์จะไม่เหมือนที่กับบ้านเราถ่ายรูปเพราะถ่ายรูปออกมาได้สวยงามมากจะมีทั้งแบบแสงสีเสียงทั้งไฟตามป้าย
ครับ ใช่ครับ อาใช่ ครับ
รถตุ๊กๆคือ อ่า ศิลปินบางท่านก็เลยชอบถ่ายรูปเยาวราชเนี่ยเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อครับ ผมผมคิดว่าภาพภาพของเยาวราชในช่วงกลางคืนเนี่ยนะที่มีแสงไฟนีออนตามร้านที่เขาเปิดนะฮะผมให้อันนี้ก็ก็สวยมากแล้วก็
ทำเป็นนิทรรศการค่ะ ค่ะ ใช่เป็นเส้น ๆค่ะ ค่ะ
แม้ว่าเอ่อตามสองข้างทางนะครับเพราะร้านส่วนใหญ่บางทีก็อาจจะอยู่เป็นร้านที่เป็นร้านห้องแถวแต่บางร้านก็จะวางเอ่อเป็นเป็นร้านที่ขายอยู่ตามเอ่อริมฟุตบาทนะครับหรือหรือมีเวิ้งเข้าไปก็จะมีร้านที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ใช่มีตรอกซอกซอยเยอะแยะ
อ่าเป็นตรอกซอกซอยคนก็จะไปนั่งแล้วก็อากาศเย็นสบายเดินเล่นนะครับทานอาหารเสร็จก็ไปเดินซื้อของช้อปปิ้งเอาไปฝากกลับไปที่บ้านได้ด้วย
ค่ะ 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 แล้วคุณอภิรักษ์อะคะชอบบรรยากาศแบบไหนมากกว่า กลางวันหรือกลางคืน
คือเอ่อจริงๆถ้าถ้าชอบจริงๆก็กลางคืนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเอ่อเดินแวะทานอาหารนะครับพาครอบครัวที่บ้านไปแล้วก็บางทีก็ซื้อผลไม้บ้างซื้อเก๋าลัดนะครับเอ่อทานอาหารเสร็จบางทีก็ไปนั่งทานแปะก๊วยทานรังนกอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ากลางวันส่วนใหญ่จะเป็นทางการมากกว่า
ค่ะ เย็นสบายกว่า ค่ะ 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 อื มค่ะ
<laughs> ไปไปเอ่อทำกิจกรรมไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไปกลางวันแต่ว่าถ้าส่วนตัวหน่อยก็จะไปกลางคืน
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับ
ถ้ารุ่นเล็กคือเราชอบไปกลางคืน เพราะว่าจะได้ไม่ร้อน <chuckles> แล้วร้านที่เปิดขายตามท้องถนนของเยาวราชนะคะ
อ๋อครับ อ๋อครับ
คุณอภิรักษ์คิดว่าถ้าเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ย เขาต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง
ครับคือจริงๆผมคิดว่าคงคงสองฝ่ายนะครับส่วนที่หนึ่งคือตัวร้านเองเนี่ยผมคิดว่าเอ่อแน่นอนไอ้เสน่ห์ของความเป็นเยาวราชที่เอ่อหนึ่งอาจจะมีความสะดวกร้านตั้งอยู่ริมฟุตบาทนะครับหรือเข้าไปในเวิ้งแล้วคนก็สามารถไปนั่งกินโดยไม่ต้องเข้าไปในร้านเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็แน่นอนในเรื่องของความดั้งเดิมเก่าแก่รสชาติอาหารอะไรพวกเนี้ยจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของเอ่อทางกรุงเทพมหานครหรือแม้แต่สำนักงานเขตนะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะมีการดูแลในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของการจัดระเบียบนะผมคิดว่าอันเนี้ยแทนที่จะมองว่าเอ๊ะถูกทางกทมทางสำนักงานเขตมาจัดระเบียบจริงๆควรจะร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคือโดยปกติเขาจะมีการประชุมเหมือนเป็นประชาคม
ค่ะประชาคมไชน่าทาวน์ค่ะ
นะ อ่าถูกต้องก็มานั่งคุยกันนะครับว่าจะช่วยกันทำให้ไชน่าทาวน์ของหรือเยาวราชของเราเนี่ยให้เป็นไชน่าทาวน์อาเซียนซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้านะครับที่เปิดร้านขายของอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะหรือแม้แต่ทางสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่หรือทางกรุงเทพมหานครจริงๆก็มีเป้าหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะมีการพัฒนานะเช่นเอาสายไฟฟ้าลงดินนะครับมีการปรับปรุงทั้งในเรื่องของความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือแม้แต่ในเรื่องของแสงไฟฟ้าแสงสว่างอะไรพวกนี้แต่แน่นอนไอ้คำว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ได้แปลว่าโอ้โหทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับ
ค่ะ <chuckles> แค่ยกระดับ
อ่าถูกต้องครับคือคืออย่างน้อยเนี่ยทำให้คนมีความสะดวกสบายแต่ว่า
ขึ้นมาค่ะ ค่ะ
ไอ้ความจอแจคนเดินเบียดกันหรือบางทีอาจจะต้องลงไปบนถนนบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะหรือเข้าไปในตรอกในหลืบอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าแบบเนี้ยก็คงยังเป็นเสน่ห์ของเยาวราชนะแต่แน่นอนอาจจะมีการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างมีการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับหรือแม้แต่บางคนเนี่ยพา
ค่ะ ค่ะ
ลูกซึ่งอาจจะเด็กๆเนี่ยนะครับหรือนักท่องเที่ยวพาเด็กๆมาเที่ยวเนี่ยก็จะได้รู้สึกว่าเออเอ่อหลังจากที่เขาไปเที่ยวช่วงกลางวันแล้วตอนเย็นเนี่ยจะไปหาอาหารทานไปเดินย่อยอาหารนะไปซื้อของฝากเนี่ยอันเนี้ยที่เยาวราชก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของอาจจะเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของกรุงเทพนะครับหรือของประเทศไทยเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะใช่ค่ะ แล้วคือที่ได้เห็นนะคะว่าคุณอัพเนี่ยมีไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติบางท่าน
อืม
ซึ่งเขาเห็นเยาวราชบ้านเราเนี่ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากถึงกับว่า
ครับ
เออ ตั้งใจมาอยู่ที่นี่เพื่อเป็นการ
อืม
ฮันนีมูนไปด้วยเลยเพราะเดี๋ยวนี้จะมีโรงแรมที่เยาวราชเนี่ย
อ๋อครับ
อ่า ที่เราเห็นแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นโรงแรมโบราณ เดี๋ยวนี้จะเป็นโรงแรมเหมือนโรงแรม
อ๋อ
design hotel คือจะเป็นไฟแปลกๆ
ครับ
หรือว่าอะไรอย่างงี้ที่ต่างชาติบรรยากาศ
อ๋อ บรรยากาศแบบเซี่ยงไฮ้อะฮะหรือว่าไง
อ่าใช่ บรรยากาศเหมือนเซี่ยงไฮ้สมัยก่อน
<chuckles>
แต่คือทำให้มันดู
อ๋อครับ
modern ด้วยค่ะ
ฮะจริงๆอันนี้สมัยก่อนผมก็ไม่ไม่เห็นนะครับเรื่องโรงแรมเนี่ยเพียงแต่ว่ามันจะมีเป็นโรงหนังเก่าโรงแรมเหมือนพูดง่ายๆเหมือนเป็นโรงน้ำชาสมัยโบราณเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
ในตอนตอนหลังเนี่ยอย่างที่เล็กว่าก็มีนักท่องเที่ยวมาเขาก็มีการปรับปรุงนะแต่ว่าอาคารก็อาจจะเป็นอาคารเก่าอาคารโบราณแต่ปรับปรุงแบบอนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็บรรยากาศก็เป็นแบบไชน่าทาวน์เลยอะนะผมคิดว่าอันนี้ก็จะช่วยทำให้นักท่องเที่ยวที่ที่ตั้งใจมาที่เยาวราชเนี่ยอย่างน้อยได้ซึมซับบรรยากาศแล้วก็แน่นอนมีการปรับปรุงให้มีความสะดวกสบายด้วยนะครับ
ค่ะ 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 คือมันเหมือนเป็นการสร้างประสบการณ์ให้เขาอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็ได้มาพัก แล้วก็ได้ อ่า อยู่ในใจกลางของเยาวราชด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่มาจากอินโดนีเซียนะคะ บอกกับคุณอัพเองว่า ไชน่าทาวน์ของบ้านเรานะ มีชีวิตชีวามากกว่าของที่บ้านเขาอีก
อืม
คุณอภิรักษ์คิดว่า
อ๋อคือคือจริงๆผมคิดว่าเวลานักท่องเที่ยวเขาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยผมผมยังเชื่อนะครับว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างประเทศชาวตะวันตกเนี่ยเขาก็นิยมนะครับที่อยากไปเอ่อเดินในไชน่าทาวน์ของแต่ละประเทศไปทานอาหารจีนพูดง่ายๆ
เป็นอะไรที่ ค่ะ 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 ตัวและยังชอบเลยค่ะว่าถ้าเวลาไปแต่ละเมืองต้องไปดูว่าเออไชน่าทาวน์เขาเป็นยังไงมีอะไรทานบ้างค่ะ
ใช่ไหมครับ อาใช่ต้องแวะไปดู ใช่ ใช่ครับแล้วก็จริงๆมันก็ยังเป็นเสน่ห์เพราะว่าคนจีนเนี่ยนะครับจะเป็นคนมาเลเซียเชื้อสายจีนสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับหรือแม้แต่ในในประเทศทางตะวันตกเนี่ยที่อังกฤษอเมริกาเนี่ยเมืองใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะมีไชน่าทาวน์ของตัวเองเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่ก็พูดง่ายๆประกอบอาชีพค้าขายอยู่แล้วเวลาไปที่ไหนเนี่ยก็มักจะรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็เป็นไชน่าทาวน์ขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่นะครับแล้วแต่จำนวน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
คนคนจีนที่ไปส่วนที่บ้านเราเนี่ยที่เยาวราชเองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนที่ใหญ่มากนะมีประวัติศาสตร์ดั้งเดิมที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนที่แล้ว
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยมันก็สะสมทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของทางด้านมีวัดมีศาลเจ้านะครับมีกิจกรรมประเพณีตลอดเทศกาลทั้งปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยในตอนนี้ก็จะมีคนที่เป็นรุ่นลูกนะรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นเจเนอเรชันที่สองที่สามที่เริ่มเข้ามาแล้วเราก็เห็น
ค่ะ ค่ะ มาเริ่มบริหารด้วยค่ะ
ถูกต้องครับอย่างในเทปเราก็เห็นนะฮะร้านของฝากเมื่อกี้เนี่ยหมูแผ่น
ค่ะ หมูแผ่นหมูหยองค่ะ
หมูแผ่นหมูหยองเนี่ยก็มีการปรับปรุงคือแทนที่เมื่อก่อนอาจจะใส่
ใส่ถุงพลาสติกธรรมดาแล้วก็
ใส่ ใส่โถแล้วก็ใส่ถุงมัดหนังยางใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็น
มัดหนังสติ๊ก มีโลโก้ค่ะ
มีรูปแบบมีแพคเกจิ้งมีโลโก้ทำให้เวลาคนไปแล้วเนี่ยไปบอกต่ออย่างเงี้ยเขาก็กลับมาซื้อได้ผมคิดว่านี้ก็เป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวประเทศไทยหรือมาที่กรุงเทพเนี่ยคือผมคิดว่าต้องเป็นจุดนัดหมายเลยจุดท่องเที่ยวที่จะต้องมาให้ได้เวลามาที่ประเทศไทยหรือที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ คุณอภิรักษ์มองว่าเยาวราชของเราเนี่ยมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ คือผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นระยะสั้นหน่อยนะครับตอนนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องรถติดนะฮะแล้วทีนี้คือเมื่อก่อนในรถติดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืมใช่ เป็นปัญหาเรื้อรัง
แต่สองเนี่ยตอนนี้ก็มีโครงการก่อสร้าง
ค่ะ
รถไฟฟ้าใต้ดิน
ค่ะ
นะซึ่งจริงระยะยาวจะดีนะฮะเพราะว่าก็คนสะดวกนะตอนนี้คนก็ต้องมาลง
อืมค่ะ ก็จะไปมาสัญจรได้ง่ายค่ะ
ลงที่ตรงสถานีตรงหัวลำโพงนะครับแล้วก็อาจจะต้องนั่งรถตุ๊กๆหรือรถแท็กซี่เข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะติดเยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะว่าโอ้โหขุดสถานีเยอะมากนะครับโดยเฉพาะฝั่งแถววัดมังกรนะวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยเมื่อวานผมเพิ่งไปมาเพิ่งไปมาเองเพิ่งเพิ่งไปรถติดมากแต่ว่าผมคิดว่าหลังจากนั้นอีกสักอย่างน้อย
ค่ะ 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 รถติดด้วยใช่ไหมคะ <chuckles> แล้ววันอาทิตย์
สองสาม ปีนะครับก็คงจะคลี่คลายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะกับเรื่องปัญหาเรื่องที่จอดรถ
อ่าใช่
เราจะไม่ค่อยมีที่จอดรถ
ใช่ครับอันนี้ก็ก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดที่จะเรียกว่าอาจจะอยู่ในระหว่างการปรับปรุงนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยแน่นอนอาจจะมีผลกระทบนะครับจากนักธุรกิจหรือพ่อค้าจากเมืองจีนนะฮะที่เราคุยกันเมื่อเทปที่แล้วที่เข้ามาเนี่ยผมว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ทำยังไงที่ผู้ประกอบการหรือว่า คนที่อยู่ที่เยาวราชมาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็ประกอบธุรกิจค้าขายแล้วก็ส่งต่อมาในรุ่นที่สองที่สามเนี่ยควรที่ต้องหาเอกลักษณ์ที่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยอยู่ต่อได้แล้วก็แน่นอนถ้ามีความต่อเนื่องของรุ่นลูกๆนะครับที่เข้ามาช่วยสานต่อเนี่ยนะก็ก็จะเป็นจุดที่อาจจะต้องเอ่อมีความท้าทายในการเปิดประตูสู่อาเซียนนะครับหรือแม้แต่
ค่ะ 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 ค่ะ
นักธุรกิจที่มาจากเมืองจีนนะครับหรือมาจากประเทศอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจุดที่ถือว่าเป็นจุดแข็งหรือเราควรจะต่อยอดจริงๆแล้วมันมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับของเยาวราชอยู่แล้วนะที่เป็นที่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะหรือเวลานักท่องเที่ยวไปประเทศไหนส่วนใหญ่เวลาเขา search เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเข้าไปดูใน
ค่ะ
Google อย่างเงี้ยเขาก็จะดูว่าเอ๊ะสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละ
มีอะไรบ้างค่ะ
ประเทศนะครับหรือถ้ามาประเทศไทยมากรุงเทพเนี่ยควรจะไปที่ไหนนะพอเข้ามาที่เยาวราชเนี่ยมันก็จะมีนะมีรายชื่อนะมีชื่อวัดชื่อศาลเจ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารร้านซื้อของฝากอะไรพวกนี้ผมคิดว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นจุดขายของเยาวราชนะครับที่ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะใน
จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่เพิ่มศักยภาพได้มากขึ้นอีก
ครับ
ค่ะ เชื่อว่าเสน่ห์ของเยาวราชนะคะ ทั้งวัฒนธรรมด้านศาสนา และก็วัฒนธรรมด้านอาหารเนี่ย
อืม
จะทำให้เยาวราชเนี่ยกลายเป็นไชน่าทาวน์แห่งอาเซียนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ และสำหรับใครที่หลงเสน่ห์ของพม่านะคะ นกแอร์ขยายเส้นทางบินใหม่บินตรงจากดอนเมืองสู่ย่างกุ้ง และอีกสองเส้นทางบินตรงแม่สอดย่างกุ้ง แม่สอดมะละแหม่ง เพื่อเชื่อมรอยยิ้มให้ง่ายขึ้นที่นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ